สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสนามกอล์ฟ กอลอนะ ไทยรอยัลฟีสนะครับ เป็นสนามทหารราคาถูกนะครับ ครับข้างๆคลับเฮาส์ก็จะมี ร้านกาแฟนะครับ เล็กๆนะครับ ก็ สั่งทานได้เลยนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ติดกับ tee off หลุมหนึ่งนะครับ แท่น tee off หลุมหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็น คลับเฮาส์นะครับก็เป็นคลับเฮาส์เล็กๆนะฮะ แต่ก็ มีความสะดวกสบายทุกอย่างนะครับ ครบสมบูรณ์อยู่ติดกับทะเลเลยนะครับ ดีครับครับในขณะที่รอ เพื่อนนักกอล์ฟนะครับ ที่นัดกันไว้ที่จะมาออกรอบที่กลอวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้พามาชม กรีนหลุมสุดท้ายก่อนนะฮะก็กรีนหลุมสุดท้ายเนี่ยจะติดกับคลับเฮาส์นะครับ ก็หลุมนี้ก็จะเป็น อีกหลุมหนึ่งที่ สวยงามมากครับ เพื่อนชาวต่างชาตินะครับ ที่มาเป็นคนเกาหลีนะครับมิสเตอร์คิมนะครับ ก็ มาเล่นกอล์ฟด้วยกันนะครับ ที่สนามกอลอ Can you say hello?
Hello, nice to meet you. สวัสดีครับ
โอเคนะครับ นี่เพื่อนร่วมก๊วนเราก็มาถึงสนามนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ขึ้น tee off หลุมที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอกวนหน้าพ้นระยะไปสักนิดหนึ่งเราก็จะ เริ่มสตาร์ทกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพาสามนะครับ พาสามหลุมที่สองนะครับ ครับนี่พบกับโปรหอนะครับตอนนี้ลากฉลุยเลยฮะตอนนี้แรงยังเยอะอยู่นะฮะ
หลุมสองนะครับหลุมเนี่ย หลุมสามก็หมดแล้ว
ครับหลุมนี้ก็ผมชิปขึ้นมานะครับ อยู่ใกล้ธงนะครับวัดระยะ หวังผลได้เลยนะครับ ดูนะครับพาห้านะครับ ช็อตสองขึ้นมาอยู่หน้ากรีนฮะเหลือระยะประมาณห้าสิบหลานะครับ ดูที่ว่าผู้ใหญ่ยาจะทำเบอร์ดี้ได้หรือเปล่านะครับหลุมนี้
พ้นนะครับ ระยะหลังบ้านเลยนะครับ หกสิบหลาครับ สวยงามครับ ดุกดุกดุก ออนอย่างแจมครึ่งคันธงครับ